น้องอัยยาฝึกเดินมาร์ชชิ่งค่ะ ตอนนี้น้องอัยยาก็เดินมาร์ชชิ่งกับห้องของน้องอัยยานะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตอนเช้านะคะ น้องอัยยาก็เดินอยู่ตรงนู้นเลย
ไหนคะ
อยู่ตรงสวนเดินสวนสนามอยู่ตรงสนามหญ้าฝั่ง
อื ม
ที่ทุกคนเห็นนะคะ
นี่คือห้องของน้องอัยยาเลยของคุณครูเนาะเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะ
ตอนเช้าก็จะเดินสวนสนามกันนะคะ นี่ก็ฝึกเดินสวนสนามเตรียมตัวที่จะเดินสวนสนามของจริง เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแข่งเดินนะคะ มีความพร้อมเพรียงและมีความสามัคคีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ